นี่นะครับ
ปรับระดับเสียงของเสียงของระบบเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์
ผมนะครับสวัสดีครับ ดี เจ เค เอ็ม Studio Channel นะครับ เดี๋ยวทำอะไรให้ดูแป๊บ นี่คือเป็นการนี่โฟกัส โฟกัสครั้งแรก นี่นะ แล้วก็รอมันสักครู่ ต้องรอสักครู่นะครับตัวนี้ โอเค หลังจากที่ผมรีวิวตัวนี้ไปแล้ว ตัวนี้บอกเลยว่า <coughs> เลนส์สามารถหมุนได้โดยที่นี่ ซูมเข้าซูมออกได้ แต่ว่ามันยังมันตัวนี้สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้นะ เนี่ย อันนี้ผมหมุนเลนส์ออกมาสุดแล้วนะ อันนี้ซูมออก เนี่ยเราสามารถนี้ก็ได้ ครับ ครับ นี่ ก็คือเลนส์ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าถ้ามันถอดได้มันถอดตรงนี้มันหมุนตรงนี้ได้ แต่นี่ผมจะไม่ถอด ทีนี้ วิธีการเปิดปิดของมันเนี่ยเราก็แค่ดันเข้าดันออกเนี่ย แต่มันจะไม่มีเสียงนะ เพราะว่าตัวนี้มันเขาปรับเป็นมันไม่ได้ออโต้เป็นโหมด แมนนวล แต่เวลาเราถ่ายเนี่ยเราต้องกด เราต้องกดอย่างนี้ อ่ะอันนี้ผมปิดไปแล้ว นี่ ถ้าจะถ่ายแบบซูมก็เราก็ซูมขึ้นมา นี่ นะฮะ นี่เลย คือถ้าถ้าซูมเนี่ยมันจะเร็วกว่านะ ถ้าซูมเนี่ยมันจะมันจะ นี่เลย เราก็ต้องรอ ตอนนี้ยังเรายังหมุนไม่ได้นะ เราก็ต้องรอ เราหมุนเข้า อ่ะ ตัวนี้นะฮะก็ โอเค แล้วก็หลังจากที่ผมรีวิวเสร็จปุ๊บผมจะเอาไปเก็บนะ เพราะว่า ตัวนี้มันต้องถนอมอย่างยิ่งเลย ผมต้องระวังมากเลย มันมีตัวหนึ่งที่ว่าผมไม่อยากจะรีวิวมาก เพราะว่าตัวนี้มันสามารถมันมันมันแต่งครบชุดเลย ชัตเตอร์มีตั้งแต่นิ้วโป้ ยันอ่าเขาเรียก นิ้วนิ้วชี้อ่ะตัวเนี้ย คือมันต้องถนอมอุ้ย คือมันต้องถนอมอย่างยิ่งอ่ะ ถ้าคุณไม่ถนอมจริงนี่ก็คือคุณไม่สามารถอันนี้ได้เลยนะ แต่ผมจะวางท่าท่านี้ ท่านี้ อันอันนี้อันนี้วาง ไม่วางบนนี้ดีกว่า วางไฟดีกว่า กลัวร่วงอย่างเดียว ผมกลัวร่วงอย่างเดียวนะทุกคน อ่าโอเค ได้แล้ว <coughs> เนี่ย อาจจะอันนี้มันเป็นอะไรไม่รู้นะ ผมขอดูก่อน อันนี้ไม่รู้ ตัวนี้ผมบอกผมบอกเลยว่า อ่า สำหรับ